พี่โค้ชเคยบอกค่ะว่าเสียงหวานนะคะว่าหลายคนก็บอกว่าเสียงเราหวานกว่าหน้าอะไรเงี้ยเพลงลูกทุ่งกับคนไทยมีความผูกพันกันยังไงใช่ไหมคะหนูคิดว่าเด็กอย่างหนูอะเติบโตมาหนูก็ได้ฟังแต่เพลงลูกทุ่งแหละเพลงไทยอะ มันก็คือลูกทุ่งหนูคิดว่ามันควบคู่กันมา จริงๆมีก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะยังว่าง <laughs> อาจจะมีแฟนสักครั้งในชีวิต <laughs> ค่ะวาเลนไทน์นี้ก็ก็คงจะนอนเหงาอยู่ที่ห้องร้องเพลงเพราะว่าไม่มีคู่หรือว่าพี่จะจ้างไหมคะมีงานจ้างไหมคะ พี่เอารักมาฝากเป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย